สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเว นักศึกษาปริญญาตรีชั้นปีที่ 2 คณะศิลปศึกษาสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ วันนี้จะมาวิจารณ์งานศิลปะ ชื่อผลงานว่า Last Supper ของศิลปิน ลีโอนาร์โด ดาวินชีค่ะ Last Supper มีขนาดภาพ 460 x 880 เซนติเมตร เป็นประเภทการวาดแบบเฟรสโก หรือปูนเปียก เป็นการวาดบนผนังปูนค่ะ Last Supper เป็นผลงานที่ถูกสร้างขึ้นในปี 1495 ถึง 1498 ผลงานของจิตรกรเอกแห่งยุคเรเนซองส์อย่างเลโอนาร์โด ดาวินชี ภาพวาดฝาผนังแบบปูนเปียก รูปพระกายาหารค่ำมื้อสุดท้ายของพระเยซูคริสต์ท่ามกลางอัครสาวกทั้ง 12 ก่อนที่จะทรงถูกนำตัวไปตรึงกางเขน ถือเป็นหนึ่งในภาพวาดที่มีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักที่สุดในโลก Last Supper เป็นภาพวาดด้วยเทคนิคเฟรสโก บนผนังโรงอาหารโบสถ์ซานตามาเรียเดลลากราเซีย ในเมืองมิลานประเทศอิตาลี ในภาพมีบุคคลทั้งสิ้น 13 คน นั่งรับประทานอาหารบนโต๊ะภายในห้องโถงที่วาดให้ดูมีความลึก คนในภาพกำลังจับกลุ่มพูดคุยด้วยสีหน้าตื่นตระหนก โดยใช้การจัดวางภาพในแบบสมดุลสองข้างเท่ากัน มีบุคคลสำคัญอยู่ตรงกลางภาพ เบื้องหลังเป็นช่องหน้าต่างที่อยู่ไกลออกไป ภายในห้องมืดสลัว มีแสงสว่างอยู่บริเวณโต๊ะกลางภาพ ใช้เทคนิคการวาดภาพแบบทัศนียภาพ เหมือนมีความลึก โดยใช้เส้นระดับช่องสี่เหลี่ยมทั้งซ้ายและขวา เป็นเส้นนำไปสู่จุดสิ้นสุดสายตา โดยลีโอนาร์โด ดาวินชีใช้เทคนิคการวาดภาพแบบเหมือนจริงทั้งสีหน้าและกิริยาอาการตกใจ แสดงกล้ามเนื้อมนุษย์แบบสมจริง ซึ่งเป็นความรู้ใหม่ในยุคศตวรรษที่ 15 การจัดวางภาพใช้เทคนิคการจัดวางแบบสมดุลสองฝั่งซ้ายขวา โดยมีจุดเด่นอยู่ตรงกลางภาพ ซึ่งเบื้องหลังเป็นกรอบหน้าต่างที่ให้แสงสว่าง ทำให้พระเยซูเป็นจุดเด่นด้วยแสงที่ตัดกันตรงกลางภาพ เน้นความเหมือนจริง การแสดงอารมณ์ของผู้คนในภาพ ทำให้ภาพเขียนนี้มีคุณค่าความรู้สึกที่แสดงออกถึงความสามารถในการถ่ายทอดอารมณ์หลาย ๆ แบบอย่างยอดเยี่ยมของศิลปิน ซึ่งเป็นเทคนิคในยุคนั้นหลายอย่างเช่น การวาดภาพแบบทัศนียภาพ ตัวละครแสดงอารมณ์ในใบหน้า และการใช้แบ็กกราวด์ท้องฟ้าเป็นสีอ่อนเพื่อให้ดูเหมือนท้องฟ้าอยู่ไกลออกไป ทำให้ภาพ Last Supper ภาพนี้เป็นภาพที่มีคุณค่าแสดงความสามารถด้านศิลปะของศิลปิน ภาพ Last Supper เป็นภาพวาดโดยศิลปินของโลกในยุคเรเนซองส์ในคริสตศตวรรษที่ 15 ซึ่งในยุคนั้นมีความรู้ใหม่ๆเกิดขึ้นหลายสิ่งอย่างในด้านศิลปะ ซึ่งลีโอนาร์โด ดาวินชีเป็นศิลปินที่สามารถแก้ปัญหาการวาดคนที่ดูแข็งทื่อเหมือนท่อนไม้ให้ดูมีชีวิตสมจริง โดยนำเสนอภาพด้วยเทคนิคแบบทัศนียภาพ ให้แสงและเงาแบบเหมือนจริง ฉากหลังท้องฟ้าเป็นสีอ่อน เพื่อให้ความรู้สึกว่าไกลออกไป ภาพนี้จึงมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ เพราะแสดงถึงความสามารถของศิลปินที่ถ่ายทอดจินตนาการออกมานำเสนอได้อย่างไม่มีที่ติ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับการวิจารณ์งานศิลปะ Last Supper ของศิลปิน ลีโอนาร์โด ดาวินชี หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ ขอบคุณค่ะ